สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจSTP MAnNGA นะครับผมก็ ก่อนอื่นต้อง แจ้งทุกคนก่อนว่าอันนี้มีแค่ตอนเดียวนะครับเพราะว่าอันนี้คือตอนที่แอดเข้าแปลมาถึงตอนล่าสุดที่เอาลงไว้ในเพจนะครับใครอยากจะอ่านก่อนหรือว่าอยากจะอ่านจนถึงตอนที่แอดเขาแปลไว้จนถึงตอนล่าสุดก็เข้าไปติดต่อที่เพจ I am Knob ได้เลยนะครับผมก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปต่อกันเลยไป นายหญิงบอกว่ามีผู้ครอบครองมุกวิญญาณทั้งหมด7คนหากผู้สืบทอดพรแห่งพระผู้เป็นเจ้าและผู้สืบทอดปรัชญาแห่งสวรรค์ปรากฏตัวขึ้นนายหญิงจะตกอยู่ในอันตราย ความหมายของนายน้อยคือกู่ชิงเฟิงคือหนึ่งในผู้ครอบครองมุกวิญญาณอย่างนั้นเหรอขอรับ ข้าเองก็ยังไม่แน่ใจหรอกนะว่ากู่ชิงเฟิงจะเป็นหนึ่งใน7คนนั้นหรือเปล่า ข้ารู้เพียงว่าจุดประสงค์ของหลิวเปียวเปียวที่ทำเช่นนี้ก็เพื่อพิสูจน์ว่ากู่ชิงเฟิงคือหนึ่งใน7คนนั้นหรือไม่ในขณะเดียวกันก็เพื่อหลอกล่อให้ผู้สืบทอดพรแห่งพระผู้เป็นเจ้าและผู้สืบทอดปรัชญาแห่งสวรรค์ออกมา แม้ว่าสุดท้ายแล้วกู่ชิงเฟิงจะมีมุกวิญญาณอยู่ในมือ แต่เขา ก็จะถูกคนพวกนั้นเพ่งเล็ง นายน้อยจะบอกว่าไม่ว่ากู่ชิงเฟิงจะเป็นผู้หนึ่งในผู้ที่มีครอบครองมุกวิญญาณหรือไม่ก็ไม่สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือปล่อยให้คนพวกนั้นคิดว่ากู่ชิงเฟิงคือหนึ่งในผู้ที่ครอบครองมุกวิญญาณ เมื่อเป็นเช่นนั้นคนพวกนั้นก็จะพุ่งเป้าไปที่กู่ชิงเฟิงและมา มองข้ามพวกเราไป แม้ว่าพวกเราจะยังไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วกู่ชิงเฟิงเป็นใคร แต่ตอนนี้ตอนที่อยู่ในถ้ำ ดูเหมือนว่าเจ้าหลวงจีนน้อยนั้นจะดูหวาดกลัวกู่ชิงเฟิงอยู่ไม่น้อย เขาเป็นผู้สืบทอดพรแห่งพระผู้เป็นเจ้าหากเขาหวาดเกรงต่อกู่ชิงเฟิงเช่นนั้นผู้สืบทอดปรัชญาแห่งสวรรค์ก็คงจะเกรงกลัวกู่ชิงเฟิงเช่นกัน เป็นเช่นนี้นี่เอง ไม่คิดว่า แม่นางหลิวจะเสียสละเพียงนี้ ผู้น้อยเลื่อมใสยิ่งนักนับถือนับถือ เลื่อมใสงั้นเหรอ นายน้อยท่าน เจ้าเลื่อมใสอะไรมีสิ่งใดที่น่าเลื่อมใสหลิวเปียวเปียวไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังเล่นอยู่กับไฟ นั่นแหละที่น่ากลัว นางไม่รู้ตัวเลยว่านางกำลังเล่นอยู่กับไฟ หากเขาไม่ใช่หนึ่งในผู้ครอบครองมุกวิญญาณหรือต่อให้เขามีมุกวิญญาณอยู่ในมือ เจ้ารู้ไหมว่าเขา จะต้องการทำสิ่งใด ข้ายินดีที่จะเผชิญหน้า กับผู้สืบทอดพรแห่งพระผู้เป็นเจ้าและผู้สืบทอดปรัชญาแห่งสวรรค์ดีกว่าต้องเผชิญหน้ากับคนลึกลับไม่รู้จักที่มาที่ไปอย่างกู่ชิงเฟิงนี่ ไม่ว่าจะเป็นผู้สืบทอดพรแห่งพระผู้เป็นเจ้าก็ดีหรือผู้สืบทอดปรัชญาแห่งสวรรค์ก็ดี อย่างน้อย พวกเราก็รู้ว่าพวกเขาเป็นใครมีจุดประสงค์อะไร แต่กับกู่ชิงเฟิงนั่น เจ้ารู้หรือว่าเขาเป็นใครมีจุดประสงค์อะไร แน่นอนว่าไม่รู้พวกเราไม่รู้อะไรเลยข้าไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครไม่รู้เลยว่าเขามีจุดประสงค์อะไร รู้แค่ว่าเขาเป็นคนที่น่ากลัวอย่างมาก และ ที่น่ากลัวยิ่งไปกว่านั้นคือ หลิวเปียวเปียวคิดว่าตัวเองคิดถูกที่ไปทดสอบกู่ชิงเฟิงต่อหน้าคนอื่นๆเช่นนั้น นางเป็นคนเจ้าเล่ห์ แม้แต่ข้ายังมองออก และเจ้าคิดว่ากู่ชิงเฟิงจะมองไม่ออกหรือ หากกู่ชิงเฟิงรู้ แล้วทำไมเขายังปล่อยให้แม่นางหลิวเล่นตามบทของเขาอยู่ล่ะ ทำไมงั้นเหรอ <laughs> ถามได้ดี คนอย่างเขาไม่มีอะไรมากไปกว่า ข้ารู้แล้ว เขาต้องการ เชื่อ ไม่ได้การแล้วหลิวเปียวเปียวกำลังตกอยู่ในอันตราย ชุบชุบ หลิวเปียวเปียวรีบออกจากกูชิงเฟิงเดี๋ยวนี้ พี่เว่ยชิงท่านไม่เห็นหรือว่าข้ากำลัง ยุ่งอยู่นะ หากเจ้าไม่อยากตายแล้วก็รีบออกมาจากเขาเดี๋ยวนี้หลังจากนี้เขาจะต้องฆ่าใครบางคนแน่ เจ้าไม่รู้อะไรเลยหรือไง แล้วทำไมเขาถึงต้องการจะฆ่าใครบางคนด้วยล่ะ อ๋อหรือว่าท่านคงจะหมายถึงคนพวกที่สร้างปัญหาให้เขาอยู่ตลอดเวลานี่เหรอหากเขาต้องการจะฆ่าคนพวกนี้แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับข้าหรือ เจ้าไม่เข้าใจหรือไงเขาไม่สนหรอกว่าคนพวกนี้จะเป็นหรือตายคนพวกนี้อาจจะมีชีวิตรอดหากพวกเขารู้ว่าชายคนนี้เป็นใครแต่หลังจากนี้แม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร ก็ไม่มีประโยชน์แล้วเขาจะกำจัดคนพวกนี้อย่างไม่ลังเลและไม่สนอะไรเลยทั้งสิ้น เพราะสิ่งที่เขาต้องการจริงๆคือ สิ่งที่เขาต้องการจริงๆคือ ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียด ตรวจสอบก็ตรวจสอบไปสิ ข้าก็แค่พยายามใช้เขาเพื่อหลอกล่อผู้สืบทอดปรัชญาแห่งสวรรค์ออกมาก็เท่านั้นเอง ตรวจสอบอย่างละเอียด ข้ากำลังพูดว่าตรวจสอบอย่างละเอียด นี่เจ้าเข้าใจที่ข้าพูดบ้างไหมเนี่ย สำหรับคนที่ขี้เกียจทำอะไรยุ่งยากอย่างเขา หากว่าเขาต้องการที่จะตรวจสอบอะไรสักอย่างแล้วล่ะก็ เขาจะกำจัดผู้คน ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไม่เหลือซาก กำจัดทุกคนที่เกี่ยวข้องเลย จริงหรือนี่ อ้าวจบครับผม ก็อย่างที่บอกครับมันสั้นมันมีแค่นี้ครับผมคือแอดเขาแปลไว้เท่านี้นะ ก็เดี๋ยว รอให้แอดปล่อยออกมาก่อนเราค่อยไปอ่านต่อกันอีกที ก็ถ้าใครสนใจก็อย่างที่แจ้งครับผม ไปติดตามที่เพจของแอดได้เลยนะ ตามที่เห็นอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ ไว้ข้างล่างด้วยว่าลิงก์มันไปยังไงกดตรงนั้นก็คือไปหน้าเพจของเขาได้เลย แล้วก็อ่านได้เลย ถ้าสนใจอยากอ่านก่อนก็ไปติดต่อแอดครับขออ่านก่อนได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับตอนนี้ก็พอไว้แค่นี้แหละครับผมเอาไว้เจอกันตอนหน้านะครับ ถ้ามาจะรีบอัปเดตให้ทันที ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ